ว่าจะเป็นหนังสือได้แต่ละเล่มนี่โอ้โหตรวจกันไม่รู้กี่รอบ
ก็ก็เหมือนกับคำของพระพุทธเจ้าต้องสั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 งฆาเชนากันว่าเราต้องจำออกมาแล้วก็เราก็ต้องมาท่องมาสวดแล้วก็ตรวจสอบด้วยอ่ะ
อืม
เออเฮอใช่
จะรู้จักกับพระอานนท์เนี่ยฟังตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพระอริยสงฆ์ทุกคนพระอรหันต์ทุกคนนะต้องมาสวดต้องมาถามพระอานนท์นะ
อืม ใช่
ใช่เพราะพนมนี่
เพื่อตรวจสอบ
อืมใช่
ก็ แนะนำกลุ่มค่ะคือว่าถ้าเราได้สวดพระสูตรวันละบทเนี่ยอย่างคุณสุภาวดีเขานำมาพูดเนี่ยแต่เราไปอยู่ที่บ้านเราก็เอามาสวดวันละบทแล้วก็น้อมเอาบทนั้นมาพิจารณาธรรม
อ่า
แล้วก็พอพิจารณาเสร็จแล้วคุณเบนอธิบายปั๊บเนี่ยถ้าเราสงสัยอะไรเนี่ยมันจะมันจะบอกตัวเราเองว่าเราสงสัยอันนี้นะหรือเราจะมีคำถามอะไรเราจะถามคุณเบนง่ายขึ้นค่ะ
โอ้โห
ครับดี
เพราะฉะนั้น
มีคนตรวจสอบหลายรอบไงมีคนตรวจสอบหลายรอบ
แนะนำ ค่ะแนะนำ
ครับดีมากเลยฮะดีมากเลย
แนะนำให้อ่านพระสูตรเนี่ยคนละพระสูตรเนี่ยแหละค่ะ
อือฮะ
ครับ
มณฑาก็อ่านพระสูตรค่ะ
ดีมากเลยฮะ
แต่ว่าไม่ได้เอามาอ่านคืออ่านทุกวันแล้วก็
ใช่
เวลานั่งสมาธิเนี่ยคุณก็เอาพระสูตรอันนั้นน่ะมาวิตกวิจารณ์
ครับ
ถ้าคุณไม่รู้อะไรเนี่ยคุณก็มาถามคุณเบน
ครับ
ถามถ้าถามคุณเบนไม่มีเวลาก็ฟังฟังพระที่เขาพูดคำของพระพุทธองค์เนี่ยแล้วคุณก็จะเข้าใจมากขึ้นค่ะนี่คือคือการที่พระพุทธองค์สอนให้เราฝึกน้อมเอาธรรมะเข้ามาใส่ตัวพิจารณาธรรม
อือฮะ
เวลาเรานั่งสมาธิถ้าเรานั่งเฉยๆดูแต่ลมถ้าไม่มีวิตกวิจารณ์เนี่ยมันก็จะทำให้เราซื่อบื้อค่ะ
อ่าพี่
ไม่รู้อะไรเลยแต่ถ้าเราเราเอาคำของพระพุทธองค์ที่เราอ่านมาเนี่ยแล้วมันจะเข้าไปในสมองเราเลยล่ะเวลาเข้าไปเนี่ยเราจะพูดอะไรนะมันก็จะเป็นพูดคำของพระพุทธองค์หมดเลยอันนี้คือคือเวลาเราปฏิบัติธรรมแล้วก็โดยการเดินอ่าโดยการทำอ่ากายคตาสตินะสติปัฏฐานสี่มั่งหรือว่ามหาสติปัฏฐานสี่หรือว่านั่งดูลมหายใจเนี่ยอานาปาเนี่ยเราสามารถจะเห็นขันธ์ห้ารูปนามและวิตกวิจารณ์ของเราออกมาเราก็จะรู้ว่าเราอยู่ที่ขั้นไหน
ฮะ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราสวดปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเราจะต้องมานั่งแทงให้ตลอดเลยเวลาเรานั่งสมาธิแล้วเราจะเห็นปฏิจจสมุปบาทถึงถึงที่สุดน่ะ
ฮะ
คือก็ต้องรู้ทุกข์และรู้เหตุของทุกข์
ฮะ
รู้ความดับรู้ถึงสี่รอบนะคะ
ฮะ
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆธรรมะที่คุณเบนส่งมาให้พวกเราสื่อมาให้พวกเราเนี่ยเราก็สามารถแทงได้ค่ะแล้วเราจะได้มาคุยกันได้แล้วก็ถ้า ผู้รู้รู้ลึกอย่างคุณเบนเขาศึกษามากลึกมากอย่างเงี้ยเขาสามารถแยกแยะให้เราได้เห็นมากขึ้นค่ะ
ฮะ
อันนี้ก็ เป็นข้อแนะนำค่ะ สาธุค่ะ
ครับสาธุครับขอบคุณ
เดี๋ยวก่อน
ดีมาก
มากครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยว นี่ค่ะฟังที่คุณสุภาวดีบอกพวกเราอ่ะเนี่ยพี่มานั่งหาเนี่ยพี่อุตส่าห์ไปก๊อปมาแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พี่ไม่เห็นมีเล่มไหนเลยที่คุณสุภาวดีบอกปุจจะสมุปฏิจจสมุปบาทอยู่เล่มไหนวะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เล่มไหนวะคุณสุภาวดีนี่
ไม่มีไม่มีไม่ไม่ได้อยู่ในนี้
เหรอ มันอยู่
อ่าฮะ
เออพี่ก็หา
เล่มนี้เป็นเล่มใหญ่เล่มนี้เป็นเล่มใหญ่ไม่ใช่เล่มเล็ก
อ๋อ อ๋อ
เล่มนี้
อ๋อ
เล่มนี้ทางวัดไม่ได้แจก
อ่ะ
นี่ของพระพุทธทาส
อันนี้ไปซื้อที่มูลนิธิ
อ๋อเหรอ พี่อ๋อนี่ไง
อ่าฮะอันนี้เรา เรานั่นเรา donate ที่ทาง
ก็มี คุณสุภาวดี
นี่ไงนี่ไงเล่มนี้ไหมคุณยายเล่มนี้ใช่ไหมเล่มเนี่ยเนี่ยที่นกชี้มาเนี่ย
เออสงสัยจะใช่เนี่ยเล่มเนี้ย เห็นหน้าเออเห็นท่านพุทธทาสอยู่เนี่ย
เออ เนี่ยนี่พี่เริ่มไปดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะเนี่ยพี่เลยไป search หาเนี่ยอ๋อเนี่ยเล่มนี้แหละงั้นคุณสุภาวดี
เออ
แล้วที่พี่มนทาแนะนำก็คือเล่มนี้ใช่ไหมเนี่ยปฏิจจะ
ปฏิจจ์หรือเปล่า
ใช่ไหมเนี่ยคุณเบนใช่ไหมเนี่ย
เออเออเล่มนี้ดีมาก
หืม
ใช่ไหมที่มีมีหน้าปก
อ่าฮะ
มีหน้าปกหลวงพ่อ
ใช่ใช่ใช่
พุทธทาสใช่ไหม
มีหน้าปกท่านพุทธทาส
นี่เห็นนะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะวะ
เห็นค่ะเห็นแล้ว
อ่า
โอเค
เห็นค่ะเห็นเห็น
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่าฮะหรือทางทางแคลิฟอร์เนียไม่รู้ปีนี้เขาเขามีมาอย่างถ้ามีไปขอทางแคลิฟอร์เนียได้แล้วก็
อ่าอ่าโอ
donate เข้าไป
อ๋อโอเคโอเค
อ่า โอเคคุณคุณสุภาวดีมีพระสูตรมาอ่านใช่ไหมครับ
ค่ะมีค่ะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเค ปฏิจจสมุปบาทแห่งการอยู่ด้วยความประมาทของอริยสาวก อันนี้ประมาทนะคะ พระเจ้านันทิยสักกะได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโสตาปัตยังคสีทั้งหลายสี่ประการ ของอริยสาวกใดย่อมไม่มีเสียเลยโดยประการทั้งปวง อริยสาวกนั้นหรือหนอที่พระองค์ตรัสว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท ดูก่อนนันทิยะโสตาปฏิยังคะทั้งหลายสี่ประการของบุคคลใดย่อมไม่มีเสียเลยโดยประการทั้งปวง เราเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นคนนอกวง ตั้งอยู่ในฝ่ายแห่งปุถุชน ดูก่อนนันทิยะ อริยสาวกเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทอยู่และเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทมีอยู่อย่างไรนั้นเราจะแสดงแก่เธอเธอจงฟังให้สำเร็จประโยชน์ ดูก่อนนันทิยะ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วย พุทธอเวจจะ จัปปสาทะ คือความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวอีกต่อไป ดังนี้ว่า แม้พระแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ อริยสาวกนั้นยินดีอยู่แต่ในธรรมเพียงเท่านี้ ไม่พยายามให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อปวิเวกในกลางวัน เพื่อปฏิสัลลานะในกลางคืน เมื่ออริยสาวกนั้นเป็นผู้ประมาทแล้วอย่างนี้อยู่ ปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มี ปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มี ปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มี ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้มีทุกข์ จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่น ธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏ อริยสาวกนั้นย่อมถึงซึ่งการถูกนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท ในกรณีของพระธรรมและพระสงฆ์ แล้วก็ศีล อันเป็นที่พอใจของพระอริยเจ้าก็ตรัสไว้เหมือนกัน ดูก่อนนันทิยะอย่างนี้แล อริยสาวกเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท จบค่ะ
ครับสาธุครับ
อืมขอบคุณมากเลย
สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ <laughs> ยากเนาะอันนี้
อ่าโอเค
พี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เข้าใจ
เข้าใจไหมพี่ พวกเราไม่เข้าใจกันเลยอ่ะ
โอ้ย
อ้าวตีความหมายคุณสุภาวดี
อันนี้ก็คือของโสดาปัตติยังคสี ก็คือเลื่อมใสอย่างยิ่ง
โสดาบัน
เอ่อ อัน เอ่อ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหว อันนี้
อ้าวไอแล้วแล้วอ่าทางทางพี่ทิพย์อ่าฟังพระสูตรแล้วเข้าใจว่าไงครับ
เมื่อกี้โทษทีลุกออกไปข้างนอกไม่ได้ฟังเลย
ติ
เอ่อเอางั้นอ่าพี่พี่มนทาฟังพระสูตรนี้แล้วเข้าใจว่าไงครับ
ติงกดกาแฟหน่อย
เข้าใจว่าผู้ที่เป็นโสดาปฏิยังคติได้ต้องเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็มีศีลอันนี้คือผู้ที่อยู่ในในธรรมวินัยของพระพุทธองค์ค่ะโดยการระลึกถึง พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณค่ะ ถึงจะเรียกว่าโสตาปยังคติที่ไม่เป็นผู้เป็นผู้ไม่ประมาทค่ะ
โสตาปติยังคสี เพราะจะนะ
โอเค
โสตาปติยังคะสี
อ่าเขาก็
โอเค
ใครจะเสริม
ถามนกสิ
ใครจะเสริมต่อก็เสริมค่ะ
โอเค
ถามนกสิ
สาธุค่ะ
อ่าเอ่อแม่ไอ้
นก
นกว่าไง
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เหรออ่า แล้วแล้วอ่า
มันยากมาก
เเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสริมเดี๋ยวเสริมให้นิดนึง
อ่าโอเค
พระพุทธองค์บอกว่าถ้าเรามีความเลื่อมใสแล้ว
เสริม
เราจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปไม่ใช่อยู่อยู่แค่ตรงนี้เลื่อมใสในพระพุทธ
อืม
อืม
อย่างเดียว
อืม อืม
อริยสาวกจะต้องเป็นผู้ไม่ประมาท
อืม
ถ้าเป็นผู้ประมาทนะก็จะไม่ได้ปราโมทย์
อืม
เมื่อไม่ได้ปราโมทย์ปิติก็ไม่มี
อืม
ปิติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี
อืม
ปัสสัทธิไม่มีก็อยู่เป็นทุกข์
อืม
อืม
ผู้มีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น
อืม
เมื่อจิตไม่ต้องไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายก็จะไม่ปรากฏ
อืม
เพราะเพราะถ้า จิตตั้งมั่นเนี่ยเราก็จะเห็นเกิดดับแล้ว ถ้าไม่ตั้งมั่นมันก็ไม่ปรากฏ
ปัสสธิ
เออฮะเรามันก็ไม่ปรากฏ
เดี๋ยวคุณสุภาวดี
เออ
คุณสุภาวดี
ฮะ ค่ะ
ปัสสธิแปลว่าอะไร
ปัสสัทธิเหรอเราเห็นในพระสูตรนะเห็นมีในพระอาจารย์ตอบบอกว่าเป็นความอิ่มใจก็มี
ค่ะ
แต่เราเราว่านะเวลาเราทำสมาธิแล้วนะ เราเห็นตัวนี้อยู่นะ เวลาเราเกิด เกิดปิติแล้วใช่ไหม ปิติเราเนี่ยปิติเราเนี่ยเวลาปิติเราดับเนี่ย
อืม
ไอ้ตัวปัสสัทธิเนี่ยมันจะขึ้นมาก่อนที่จะมีความสุข
มันเป็นยังไงอะความความรู้สึกอย่างเงี้ยมันมันมันรู้สึกเป็นยังไง
เขาเรียกอะไรนะเรียก
คำว่าความ
ปัส
เรียกเรียก
รู้สึกยายยังไม่
สธิปัส
ฮะ
เรียก
สธิ
เข้าใจ
ว่าปัดปัสสัทธิ
ปัสสธิ
มันเหมือนกับมันเหมือนกับ มันเหมือนกับอุเบกขาอย่างนั้นนะยาย
อืม
มันเหมือนกับเราอยู่เฉยๆมันมันจิตมันมันนิ่งอ่ะ
มันแบบสงบเหรอคุณสุภาวดี
อืมไม่สุขไม่ทุกข์หรือไงคะ
เออเออใช่มันเหมือนอย่างนั้นมันเหมือนอทุกขมสุข
มันเหมือนสงบเหรอ
อสุขมสุข
เออฮะเพราะดูจากในฌานในในฌานที่สามนะ
สุภาวดีไปถึงฌานที่สาม
เออ เออเออในฌานที่สามใช่ไหมเมื่อปิติดับเอ่อวิตกวิจารดับปิติดับ ปิติดับใช่ไหมมันก็จะมีอุเบกขาตัวนี้
โอ้โห ปิติยังไม่ยัง
ขึ้นมา
ยังไม่ยังไม่มาปิยังไม่ปิติเลย
ปัสสธิ
อือฮะ
ปัสสธิ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้ยินเหรอคะ
อ่าคุณนก
โอ้ยหนูไม่รู้เรื่องเลย
เออ ได้ได้ยินยังคะ
ยังยังไม่ทันยังไม่ทันมีปิ
เดี๋ยวหนูกำลังวิ่งตาม
ฮัลโหล
ไปไปจานสี่แล้วเหรอ
สุภาวดีอยู่เนี่ย ก็วิ่งตามอยู่เนี่ย
ฮัลโหล
อ่าโอเค
ต้องขยับมาใกล้ๆ
อ่าโอเคนี้ไอจะเสริมให้หน่อย
เออฮะ
ปัสปัสสัทธิเนี่ยคือความสงบระงับ ความสงบระงับเอ่อ สงบระงับจากกิเลส
เออใช่
นะฮะ
ค่ะ
ปัสสธิคือความสงบ
ค่ะ
สงบระงับจากกิเลส นะอันนี้เป็นปัสสธิ ทีนี้ใน
สงบ สงบระงับสงบระงับซึ่งซึ่งกิเลส
จากจากกิเลส
นะคะอาจารย์
จาก จากกิเลส
ความสงบระงับจากกิเลส
จากกิเลส
แต่แต่ของเราตั้งแต่ฌานหนึ่งนี้เรากิเลสเราไม่มีแล้วนะ ใช่ไหมเราดับไอ้นั่นไปแล้วนี่เราดับกามดับ
ใช่คือ
ไปดับอกุศลไปแล้ว
ไปไกลเลย
ตั้งแต่ฌานที่หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ ฌานที่หนึ่งเนี่ย เราเนี่ย
เออมันดับกามดับดับอกุศลไปเรียบร้อยแล้ว
ตั้งใจฟัง
ดับนิวรณ์ห้า
ใช่เรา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 ดับนี้
มาตั้งใจฟัง
เราดับนิวรณ์ห้าคือคือดับ
กระดูกอยู่นี่
ดับเอ่อดับกาม
อือฮึ
ดับดับอกุศล
ไอ้นั้นไม่ยอมเข้ามา
นะ
ดับอกุศลทั้งหมดเลย
แล้วแล้วอกุศลในที่
ไอ้นั้นมันไม่ยอมเข้ามา
นี่ไงมันแทงอยู่นี่
นี้เนี่ย อกุศลในที่นี้เนี่ยคือคือคือนิวรณ์ห้า
เออผมให้มันเข้ามาไง
อ่าฮะ
นะฮะคือคือนิวรณ์ห้าทีนี้
จะไปหยิบไม่ได้ไง
เอ่อไอตัวนิวรณ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวเป็นกองอกุศลที่ที่เป็นตัวเริ่มต้นที่ทำให้ ทำให้สมาธิ มันไม่ตั้งมั่น นะ ตัวนิวรณ์ห้านี่เป็นตัวที่เป็นการขัดขวางให้สมาธิจิตเนี่ยมันไม่ตั้งมั่น นะ ทีนี้ไอ ถ้าพูดถึงในมุมมองของแค่แค่ฌานหนึ่งเนี่ยตัวปัสสัทธิเนี่ยก็อย่างที่คุณสุภาวดีว่าเนี่ยก็ถูกแล้วก็คือว่า เป็นตัวนิวรณ์ห้าเป็นตัว นับว่าเป็นตัวว่าเป็นตัวกิเลส นะแต่ว่าตัวนิวรณ์ห้าตัวเนี้ย
อือฮะ
มุ่งหมายถ้าเฉพาะในปฐมฌานเนี่ยมุ่งหมายเอาเฉพาะในกาม นะ เอ่อยังไม่ถึงไป ไปไม่ถึงขั้นขัดกิเลสตัวใหญ่คือราคะโทสะโมหะ นะ ไปไป ถึงทั้งสามตัว ก็มันจะมาได้ตัวราคะ ตัวตั้งต้นคือตัวกามเนี่ย นอกนั้นมันก็จะมี
กามพยาบาทกามพยาบาทด้วยนี่นิวรณ์ห้าทั้งกามทั้งพยาบาท
อ่า ใช่ ใช่ใช่มันก็รวม
ไปแล้วสองตัว
ใช่ก็รวมพยาบาทด้วย นะ
ค่ะ
โอเค ทีนี้ในเรื่องในในในพระสูตรอันเนี้ยนะฮะในพระสูตรอันเนี้ย สรุปแล้วก็คือว่าพระสูตรอันเนี้ยพระพุทธเจ้า พูดถึงว่า เอ่อการอยู่ด้วยความประมาทของอริยสาวก นะ การอยู่ด้วยความประมาทของอริยสาวกซึ่ง อริยสาวกในพระสูตรเนี้ยมุ่งเอา อริยสาวกขั้นไหนครับ
โสดาบันค่ะ
ขั้นโสดาบันใช่ฮะ
โสดาบันใช่
ขั้นโสดาบันนะ เพราะนั้นเป็น โสดาบันนี่คือเป็น เป็นคู่บุรุษที่หนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าคู่บุรุษที่หนึ่ง พระเจ้าเตือนพระสูตรนี้พระเจ้าเตือนว่า แม้เธอเป็นอริยบุคคลแล้วเนี่ย คือเป็นโสดาบันแล้วเนี่ย ก็ยังต้องตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาท นะ ยังต้องตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะเหตุว่า ถ้าหากว่าเธอตั้งอยู่ ด้วยความไม่ประมาทแล้วเนี่ย เธอจะต้องได้ชื่อว่าเป็นอะไรฮะ ตามพระสูตรนี้ พระเจ้าใช้คำว่า เธอจะต้องเป็นคนนอกวง นะ
เออใช่ใช่เป็นปุถุชน
อ่าเป็นเป็นคนนอกวง
ตั้งอยู่ในฝ่าย อือฮะ
นะฮะ
เป็นคนนอกวงตั้งอยู่ในฝ่ายแห่งปุถุชน
นอกจากนอกจากศาสนา
ได้ไหมครับ
ได้
ได้
ได้ถูกไหมฮะ นะฮะเพราะว่าอย่างอย่างทุกอันเนี่ยพระเจ้าก็บอกว่า จะมีแบ่งเป็นสองอย่างถูกไหมครับ
ได้
ขอโลกิยะกับ
เยอะ
อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเบน
โลกุตระ
ครับ
อันนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า
อืม
เอ่อโสตาปฏิยังคสี่
ครับ
โสตปฏิยังทั้งหลายสี่ประการของบุคคลใดย่อมไม่มีเสียเลยโดยประการทั้งปวง
ใช่
อันนี้คือกรณีไม่มีซะเลยแต่ถ้ายังมีอยู่บ้างนี่พระพุทธองค์ไม่ได้บอกว่าเป็นคนนอกวงนะ
ฮะ
เพียงแต่อยู่ด้วยความไม่ประมาทอย่างเดียว
ใช่คือคือพระพุทธองค์ก็บอกอยู่แล้วว่าพระพุทธองค์ก็บอกก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าหากว่าได้ได้ความเป็นโสดาบันแล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็จะหลุดจากโสดาบันได้ไหม
ได้
ได้
ไม่ได้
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 ไม่ได้จะจะไม่มีความเสื่อมจากโสดาบัน
ไม่ได้
อ๋อไม่เสื่อม
ไม่
ไม่มีความเสื่อม
เกิดเกียรติชาติก็
ไม่เสื่อม
อ่าอ่าคือคือคือถ้าขึ้นบนทางแม้แม้เป็นโสดาปัตติมรรคแล้วก็ตามเนี่ย
อืม
หรือ
ใช่
พอเป็นโสดาปัตติมรรคเนี่ย เอ่อโสดาปัตติมรรคนี่คือพวกไหนครับ
สัทธานุสารีกับธรรมานุสารี
สัทธานุสารี
ถูกต้องคือสัทธานุสารีกับธรรมานุสารี
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วพระเจ้าบอกว่าแม้พวกที่เป็นสัทธานุสารีเนี่ย เธอก็ จะต้องยังไง
อ่า
ก็ไม่เสื่อม
ก็จะ จะฮะก็จะได้โสดา
ไม่ประมาท
จะได้โสดาปัตติผลก่อนตาย
ใช่ ถูกต้องคืออย่างน้อยก็จะต้องได้โสดาปัตติผล
ก่อนตาย
ก่อนที่จะเธอเธอจะถึงทำการกาละ นะคือก่อนตาย เพราะฉะนั้นถ้าเธอได้โสดาบันแล้วเนี่ย เอ่อเธอก็ เธอก็จะไม่มีความเสื่อมจากจาก จากอริยบุคคล
อืม
แต่อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามอย่าลืมว่า ก่อนเนี้ย
โลฮัลโหล
ฮะ
ไม่มีเสียง
ฮะ
ฮะ
อ่าคือคืออย่าลืมว่าก็มีพระสูตรที่ว่า ก่อนก่อนที่ พระพุทธเจ้าจะพูดถึงโสดาบันหรือสัทธานุสารีหรือธรรมานุสารีก็ตามเนี่ย แต่ก่อนพระเจ้าจะไม่พูดถึง ถึงอริยบุคคลพวกต่างๆเหล่านี้ นะจะพูดถึงแต่ อรหันต์ นะพูดถึงแต่อรหันต์จนเมื่อพระสารีบุตรเนี่ยได้มาถามว่าเออนอกจากอรหันต์แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะ เออ เป็นอริยบุคคลได้ไหม พระเจ้าจึงได้บอกว่าโอ้ อริยบุคคล อริยบุคคลนี่มีได้ถึงเก้า เก้าจำพวก นะมีได้ถึงเก้าจำพวก แล้วพระเจ้าก็บอกว่าสาเหตุที่ ไม่บอกเนี่ยเพราะอะไร
ก็กลัวว่าจะประมาท
ถูกต้องเพราะกลัวว่าพวกเธอเนี่ยจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นะจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเพราะฉะนั้น
นะ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทหรือตั้งอยู่ในความประมาท
จะตั้งในความประมาทค่ะ
ตั้งตั้งตั้งอยู่ในความประมาท
ประมาท
เออ
นะเพราะฉะนั้นพระเจ้าประสงค์จะไม่ให้พวกเธอเนี่ยตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เข้าใจไหม
นะ
อ่า
พระเจ้าเนี่ยประสงค์จะให้พวกเธอเนี่ยตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
อ๋อ เพราะกลัว เราจะประมาท
อ่าฮะใช่
ใช่กลัวเราจะประมาทแล้วก็เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงจึงให้
กลัวพวกเราเนี่ยจะประมาท
ให้ ตั้งเป้าหมายสูงสุดไว้ ถูกไหมอ่าพระเจ้าทีแรกพระเจ้าจะสอนเนี่ยให้ตั้งเป้าหมายไว้สูงสุดคืออรหันต์เลย
อ๋อ
อืม
นะพระเจ้าจะไม่จะไม่พูดต่ำจากอรหันต์ลงมานะ อ่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมที่บอกว่าเอ้ยการที่เราประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยแล้วเราตั้งเป้าไว้โอ้อรหันต์เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อันเนี้ยพระเจ้าสอน
อืม
พระเจ้าต้องการให้เราตั้ง
ใช่ต้องตั้งสูง
เออพระเจ้าต้องการให้เราตั้งเป้าหมายไว้สูงคือเป็นอรหันต์เลยหลุดพ้นเลย นะ นะเพราะนั้นจะมาบอกว่าโอ้ยนี่ มากไปเกินไป
อืม
โอ้จะเป็นอรหันต์เลยเหรอเธออะไรเงี้ยนะ เอออย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้พระพุทธเจ้าสอนเราตั้งแต่แรกแล้วสอนภิกษุตั้งแต่แรกแล้ว จนพระพระสารีบุตรเนี่ย ไปถามซอกแซกถ้าพูดภาษาชาวบ้านเรียกว่าถามซอกแซกถามว่าเออแล้วต่ำจากนั้นไม่มีเหรอ พระองค์อะไรเงี้ยท่านท่านท่านถึงได้ได้บอกอ่ะ
โอ้ยพระ
มี
พระสารีบุตรมีปัญญาไม่งั้นพวกเราก็ไม่รู้หรอก
ใช่ <laughs> นะอ่าอย่างนี้
ไม่งั้นพวกเราก็นึกว่าโอ้ไม่ได้แน่ชาตินี้
เดี๋ยวนี้ อ่าอย่างนี้ก็ก็ต้อง ให้เข้าใจว่าเออเดี๋ยวบอกโอ้โหนี่ ตั้งเป้าจะเป็นอรหันต์กันเลยเหรอพวกเนี้ยเออ นะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พระสูตรนี้ก็เหมือนกัน พระเจ้าก็เหมือนกับติงไว้อะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเธอก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะ อืม เพราะว่าถ้าหากว่าเธอตั้งอยู่ในความประมาทแล้วเนี่ย เธอก็จะเปรียบเหมือนคนนอกวง นะ แล้วก็ แล้วก็
ปัสสัทธิ
เธอตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้วเนี่ย ปาโมทย์ของเธอเนี่ย มันก็จะพูดภาษาชาวบ้านเรียกว่าก็หลอมกระแหลม ใช่ไหม เออ ปิติก็
อือฮึ
จะไม่บังเกิด ปัสสัทธินะก็ไม่มีนะ ปัสสัทธิไม่มีก็คือความสงบระงับจากกิเลสเนี่ย มันก็จะไม่มี มันก็จะน้อยนะ เมื่อ เมื่อมันน้อยเนี่ย มันน้อยเนี่ย เอ่อ ทุกข์มันก็จะเกิดขึ้น จิตมันก็ไม่ตั้งมั่นนะ ธรรมมันก็ไม่ปรากฏนะ ธรรมมันก็ไม่ปรากฏ มันก็จะทำให้เธอเนี่ยล่าช้าออกไป แทนที่จะชาติเดียวสองชาตินะ มันก็จะไปนู่นเจ็ดชาติ
อืม
ใช่ไหม แต่
เจ็ดชาติ
เอ่อ แต่ถามว่าเธอจะเสื่อมจากเจ็ดชาติได้ไหม ก็ไม่ได้เพราะเธอได้โสดาบันแล้วนะ
ไม่ได้
เออ เธอได้โสดาปัตติมรรคแล้วอย่างนี้นะ แต่ว่าไอ้ความล่าช้าเนี่ยพระเจ้าก็ไม่สรรเสริญอยู่แล้วนะ ธรรมะที่ทำให้เกิดความล่าช้า อันนี้ก็คือ คือความหมายของพระสูตรอันนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ อ่า สัปดาห์นี้เราก็ว่ากันต่อเรื่องของ
อืม
สัมมาอาชีวะต่อนะฮะ
ปัสสัทธิสัมมาอาชีวะ
ของที่พี่มนทาเสนอมาก็ดีมากนะ อย่างที่คุณสุภาวดี
ก็ทำมาทุกวันนี้ดีนะ
เอ่อเอ่อทำมาที่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยก็มีการอ่านพระสูตรแล้วก็มาวิเคราะห์ใคร่ครวญพระสูตรกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลย แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใด เอ่อ เตรียมพระสูตรมาอ่านนะ หรือว่าจะมาอ่านสองสามพระสูตรอะไร หรืออ่านทุกคนได้ยิ่งดีเลยนะ เราก็มีเวลา
มีใครจะอ่านอีกบ้างไหมน่ะ
มีเวลา
มีมี
ครับ ครับ ใครที่ยังมีพระสูตรมาอ่านอีกไหมครับ ถ้า ถ้าไม่มีก็จะเข้า เข้าเนื้อหาของสัมมาอาชีวะเลยต่อเลยนะฮะ
เออคุณเบนเดี๋ยวขอถามอะไรนิดหน่อย
ครับผม
อารมณ์เป็นที่ชอบใจไม่ชอบใจ
ครับ
อันนี้คือกามกับพยาบาทในสังโยชน์ข้อสี่กับข้อห้าหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวนะ อารมณ์
อารมณ์เป็นที่ชอบใจไม่ชอบใจ
เป็นที่ชอบใจไม่ชอบใจ
อ่าฮะอันนี้คือกามกับพยาบาทใช่ไหม
อันนี้คือกาม
ที่อยู่ในสังโยชน์สี่กับห้า
กามกับพยาบาทใช่ไหม
อ่าฮะ
ในสังโยชน์ ถูกไหมฮะ
สี่กับห้าอ่าฮะค่ะ
ในสังโยชน์สี่กับห้า
สังโยชน์
อ่ะ ทีนี้เราก็มาดู
สังโยชน์
ถ้างั้นเราก็ต้องมาดูสังโยชน์สิบก่อนถูกไหมฮะ หรือหรือหรือเอาแค่สังโยชน์ห้า เอาเอา
อ่าฮะเอาเอาแค่ห้าก็พอก่อน
เอาแค่ห้าอ่ะ
เอาแค่ห้าก่อนก็ได้ค่ะ
เออเพราะคน
สังสังโยชน์หนึ่งคืออะไรครับ ข้อข้อที่หนึ่งคืออะไรครับ
อ่า
สักกายทิฏฐิ
โอเค
สักกายทิฏฐิ
สักกายทิฏฐิ
วิวิจิกิจฉา
อันที่สองวิจิกิจฉา อันที่สาม
ศิลตะ ศิลตปามา
สีลัพ
ศิลปะตะปามา
พัต
ศีลปตปรามา
ตะ ปรามา อันที่สี่
กาม
กามราคะ
กาม
กามราคะ
กามราคะ
อันที่ห้า
พยาบาท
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 โอเค นะ ทีนี้เรามาดูว่า อารมณ์ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจ ใช่ไหม อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจ ถามว่า ถามว่า เป็นกาม พยาบาทในสังโยชน์สี่หรือห้าไหม นะ ทีนี้เราก็มาพิจารณาทีละข้อนะ คือเอาข้อสี่ก่อนคือกาม ถามว่า อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจ อันนี้เป็นกามใน ในสังโยชน์ข้อสี่คือกามราคะไหม ใคร ใครจะตอบไหมฮะ ตอบได้ไหม
อารมณ์อันเป็นที่
อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจเนี่ย เป็นกามใน สังโยชน์ข้อที่สี่ไหม
การพยาบาท
คิดว่าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ เพราะอะไรครับ
เพราะว่า กามนี่มันต้องมีความกำหนัดด้วย กำหนัดค่ะ ต้องมีความกำหนัดอยู่ด้วยค่ะ
อ่า
ถ้าพอใจเฉยๆมันก็เพียงแต่ว่า
โอเค
มันเป็นอารมณ์ ถ้าเรามีความกำหนัดเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นกามเป็น
อ่า ตบมือให้พี่มนทานหน่อยครับ
อ่าสาธุค่ะพี่มณฑา
โอ้
สาธุค่ะ
<laughs> เพราะเหตุว่า เพราะเหตุว่าเราต้องมาดูนี่นะฮะ มาดูข้อสี่ คำว่ากามราคะเนี่ย หมายถึงอะไรครับ
ความกำหนัด
กามคืออำนาจความคิดตรีตรึก
ความ
หมายอันอันนี้
ความกำหนัด
ความกำหนัด
หมาย
ความกำหนัด
อันนี้หมายถึงกามคุณถูกไหมครับ
เออใช่กามคุณ
โอเค
กามคุณ
ในเมื่อหมายถึงกามคุณเนี่ย